แตกกันเลยครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง2ตัวเลยแล้วก็ยกไป1ตัวนั่นนะครับหน้าช่องว่าสุดแล้วครับในครอบครัวสุดยิ่งกว่าครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 10K ที่วางไว้2ตัวนะครับแล้วก็ชุดตรงกลาง1ชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในยืนครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้มาตามในครอบครัวชัวร์ก่อนครับหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคู่ระหว่างหน้าอตาลันต้าครับวันนี้เปิดบ้านด้านเลเวอร์คูเซ่นครับคุณครับเรียกเชียร์ทำเยเลเวอร์คูเซ่นได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าร้อนแรงมากครับและนัดนี้ครับเป็นนัดชิงชนะเลิศครับต่างๆอตาลันต้าครับฟอร์มช่วงนี้ยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยหลุดแพ้ไปถึง2เกมเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นครับน่าจะบดเอาชนะอตาลันต้าได้อย่างน้อย1ประตูแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เลเวอร์คูเซ่นได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเดนฮาร์กครับวันนี้เปิดบ้านด้านเอ็กเซลซีเออร์ครับคุณครับไปเลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านเดนฮาร์กได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้กันมาแล้ว6เกมติดครับแตกต่างด้านเอ็กเซลซีเออร์ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเกมในบ้านดีแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาแค่1เกมครับหลุดแพ้ไปถึง4เกมเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าเดนฮาร์กครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เดนฮาร์กได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก50ดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมา6วันที่ติดแล้วนะครับสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบทางด้านเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เดนฮาร์กครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยว่าพี่นะครับที่อยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ